ครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบความคมนะครับ ปกติเราก็จะตัดขวดน้ำธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะลองผ่ากลางเลยนะครับ เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ลองผ่ากลางนะครับ คมกริบนะครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของตัวเพจร้านมีดคมนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาเสนอนะครับ ในส่วนของตัวงานหลุดจองนะครับ งานหลุดจองมีทั้งหมดหนึ่งเล่มนะครับ วันนี้นะครับ เป็นมีดดาบชุบบ่อเกลือนะครับ นะครับ ให้ชมกันก่อนนะครับ ตัวปอกนะครับ เป็นไม้สาทรนะครับ ไม้สาทรนะครับ ฝังด้วยหมุดนะครับ ในส่วนของตัวด้ามนะครับ จะเป็นในส่วนของตัวเง่านะครับ เป็นเง่าของไม้ไผ่นะครับ ฝังด้วยหมุดด้วยนะครับ หนึ่งจุดนะครับ สวยงามนะครับ นะครับ เจ้าดำชุบบ่อเกลือนะครับ คมกริบนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบความคมกันด้วยนะครับ สวยงามนะครับ มีหนึ่งเล่มนะครับ ท่านไหนสนใจก็ รีบสอบถามเข้ามาได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบ ทดสอบกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ความยาวใบมีดนะครับ อยู่ที่ สิบหก นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ สันหนาอยู่ที่ ห้า มิลนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันเลยนะครับ